กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน มื้อนี้พ่อเที่ยงพาพี่พาน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณป้าบังอรเนาะครับผมเนาะ หรือว่านาคน้อย เพิ่นเป็นลูกหลานองค์ปู่พญานาคครับผม ฝันดีว่าซั่น ย่าพาไปเอาเลขอีก ถ้าว่าย่าพาไปเอาเลขนี่สำคัญเด้อครับท่านผู้ชม ออกตรงเป๊ะๆเลยครับ อ่ะ เรื่องราวสิเป็นจังได๋ ตัวเลขเป็นจังได๋ เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะพาพี่พาน้องไปสอบถามกับคุณป้าบังอรเนาะครับผมเนาะ ผีย่าพาไปเอาเลข ได้เด็ดๆตัวใดมาแบ่งปันให้พี่น้อง แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนล V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ป้าบังอร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณป้าบังอรครับ
ค่ะ
นาคน้อยครับผม พ่อเที่ยงให้เพิ่นฉายานาคน้อย เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกหลาน เพิ่นมีองค์อยู่นำ เป็นลูกหลานองค์ปู่พญานาคครับผม แต่ว่าเพิ่นว่ามีความฝันเป็นเรื่องราวจังได๋ก็เหรอ ว่าจังได๋ก็ป้า
ฝันว่าอันย่าเพิ่นพา ผีย่านั่นเพิ่นพาไปเข้าป่า อ๋อ บัดทีนี้ก็ไปพ้อช้างนะ นกน่ะมันขี่ช้างอยู่ ย่าเพิ่นเลยว่าพุ่นไปถามเอาเลขนำนกน่ะ นกเพิ่นบอกเลขแม่น เพิ่นว่าย่านั่นว่า ข้อยก็เลยฮ้องถามนกว่า แก้วจ๋า เลขสิออกตัวใดงวดนี้ ก็เลยถามเพิ่นจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นว่า 641 เพิ่นว่า 641 641 เพิ่นเว้าสามเทื่อนกนั่น
ในความฝัน
แม่น ในความฝัน อย่าตั๋วเด้อ ก็เลยว่า บัดทีนี้ก็ปล่อยคลิปออกไปแล้ว อันนี้บัดมากลางคืนมาก็มาฝันได้บัดนี้ ฝันว่าเด็กน้อยน่ะเพิ่นมาบอกว่า ยายสิถืกอยู่ดอกเลขนั่น 41 นั่นเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นว่า เด็กน้อยนั่นว่า
ครับ
เพิ่นมาบอกจั่งซี้ มันผู้แม่เด็กน้อยก็ว่า เอื้อย เอื้อย เจ้าสิถืกอยู่เลขสามโตน่ะ 641
ครับ
ผู้แม่เด็กน้อยนั่นว่า เพิ่นมาเข้าฝันอีกรอบคืนที่รุ่นน่ะนะ
ครับผม
ก็คิดว่าคือทรงสิแม่นอยู่ดอก คงสิถืกอยู่ ต้อนรับปีใหม่อยู่ดอกจ้า
ครับ 641 แล้วก็ 41
จ้า
ครับ อู้ ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ เด็กน้อยก็มาบอกกันครับ
เด็กน้อยก็มาบอกอีกเด้ มันเด็กน้อยอัน เด็กน้อยผู้หนึ่งมันมาเล่นนำอยู่ เพิ่นก็มาบอกอีกสองโตเด้
โอ้ มาบอกอีกเด็กน้อย
เด็กน้อยนั่นผู้ชาย บัดทีนี้เพิ่นมาเล่นนำเพิ่นว่า
ครับ ครับ ครับ
23 เพิ่นว่า
23
แม่น
ครับ
เด็กน้อยว่า
เด็กน้อยบอกอีกผู้หนึ่ง เด็กน้อยผู้ชายตัวนี้
ครับ
ครับ
มัน
641 แล้วก็ 23
จ้า บัดทีนี้ก็จุดธูปอยู่มื้อเช้านี่
มีเลขจุดธูปมานำอีกบ่ครับ
จ้า นี่
จุดอยู่ไสล่ะครับเนี่ย จุดที่หิ้งพระบ่ครับ
อยู่เฮือนจ้า
ให้ไม่เบิ่งนะครับ
ฮะ เห็นบ่
ให้เอฟซีเบิ่งนำแหน่ เดี๋ยวเบิ่งทีละคน
<laughs>
เพิ่นน่ะคือย้อนแสงแต่ครับ
จุดใดตัวใดคะ
แนมบ่เห็นครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าฟังจากปากป้าบังอรเอาเนาะ
นี่เด้
ได้ตัวใดป้า
382 ครับ
แม่นอยู่
382
ครับ
งวดก่อนเข้าบ่ครับเลขธูปนี่
งวดก่อนได้ 69 บ่เข้า งวดนี้ก็มันก็มาอยู่ใน 32 ของเด็กน้อยบอก
โอ้ มันมาเข้ากันกับเลขเด็กน้อยบอก
แม่น เด็กน้อยบอกอีก 23
จุดธูปได้ 382
แม่นจ้ะ ก็ตัดเอานั่นล่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขสามชุดเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ เลขธูป แล้วก็เลขความฝันครับ
จ้า
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็มี
ปู่พญานาคเพิ่นมาหาบ่ครับ
บ่ รอบนี้เพิ่นบ่มาจ้ะ มาแต่ผีย่านั่นล่ะ
โอ้ มาแต่ผีย่าเนาะ
ผีย่านี่เพิ่นเป็นหยังคือบ่ค่อยบอกเลข เพิ่นมีแต่พาไปเอาซื่อๆ เนาะ
พาไปเอา บางเทื่อเพิ่นก็บอกก็อยู่ งวดก่อนเพิ่นก็บอกอยู่
แม่นบ่
งวดก่อนเพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้บ่
งวดก่อนเพิ่นเขียนให้ 124
124
แม่น
โอ้ ตัดเล่นถืกเต็มๆ เนาะ
อายุลาวก็ 102 ปี
ครับ
โอ้ 102
อายุย่านั่น
1221
ครับ
ก็เข้าเต็มๆ อยู่ แต่ว่าหาก
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้บอก แต่ว่าเพิ่นพาไปเอา
เพิ่นพาไปเอา
อ๋อ
ครับ
แล้วก็พาไปจังซี่ล่ะ
ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขจะมีทั้งเลขธูป เลขเด็กน้อยบอก เลขย่าพาไปเอา ครับผม จะมีรวมนำกันในคลิปเดียว เพราะว่าคันสิเฮ็ดเป็นสองคลิปสามคลิป คือป้าเพิ่นก็เว้าหน่อยๆ อยู่แล้วเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับผม
อาจารย์ก็รวมเทื่อเดียวให้พี่น้องได้พิจารณาเองโลดว่ามักเลขชุดใดตัวใด สิมักเลขธูปบ่ หรือสิมักเลขผีเด็กน้อยมาบอก หรือว่าเลขย่าพาไปเอา แต่ว่ารวมๆ เบิ่งแล้วมันก็บ่หลายชุดดอกเนาะ บ่าวแอมเนาะ
ครับ
ใครมักตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเอาเอง เอ้า ครับผม ให้บ่าวแอมเบิ่ง
อ่ะ ครับ ถือนะครับ เอฟซีเพิ่นเบิ่งครับ
นี่เด้อครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อเทืองตั้งกล้องดีๆ ก่อน พ่อเทืองสิสรุปให้พี่ให้น้องได้ฟัง 641 นี่ เป็นผีย่าพาไปครับผม ไปเห็นนกฮ้องบอก ป้าบังอรก็บอกว่า บ่ตั๋วเด้ บ่ตั๋วเด้ ว่าซั่น ก็บ่ตั๋ว เพราะว่าออกแน่นอน ออกแน่นอน 641 641 หลานก็มาบอกสมทบอีกว่าเป็นเลขมักเลข 41 แต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้ว บัดนี้มีคน มีเด็กน้อยเนาะ เป็นลูกเป็นหลานบ่ป้าบังอร
เพิ่นมาเล่น
เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นว่าเพิ่นเลขมันสิออก 2323 ว่าซั่น แม่เพิ่นมีหนำซ้ำ แม่เพิ่นยังว่าป้านี่ล่ะ งวดนี้สิถืกคักสามโตจังๆ ว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเอาเองเด้อครับผมท่านผู้ชม 641 41 23 แล้วก็ 382 เป็นเลขธูป เพราะว่าบางครั้งป้าบังอรเพิ่นก็เคยจุดธูปไหว้องค์ปู่ แล้วก็เคยได้โชคได้ลาภได้สามโตตรงๆ สองโตจังๆ ก็เคยได้มาแล้ว ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง มักตัวใดชุดใดก็พิจารณาเอง 641 4123 แล้วก็ 382 เนาะครับผมเนาะ แต่ว่าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับ มีโชคกับตัวเลขของป้าบังอรครับผม ได้ถืกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้ทุกคน ได้มีเงินมีคำกันสู่ผู้ทุกคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าจะฝากไปใสครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ต้อนน้อง เป็นสีผึ้งน้องช้าง ขอบคุณคุณป้าบังอรหลายๆ ครับ สีเผิ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่อีกว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับ
เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็คือว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทางเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ ครับ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอจากปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ตัวต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน คูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้อยู่โรงเรียนนี่มา นี่คือใบคูน นี่ไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระสีวลี
พระสีวลี
องค์มหาลาภ องค์เมตตามหาลาภ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา